สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เลข มื้อนี้กะวันที่ 20/5/67 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็ได้ วันจันทร์ สิคำนวณ 10 บนและหน่วยบนลาวพัฒนาให้เนาะให้พิจารณากันพี่น้องเฮา เนาะเอาประมาณ 3 งวด ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเย็นนี้เฮามาเจอกันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เอาเลขก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เขาเลยหลุดหลุดแล้วเขาอยู่หั่นโอ้ยจะเป็นมันคักพี่น้องเฮา อ่ะเงียบเหงาไปแล้วเนาะ FC เฮาก็ได้ เอาผมสิคำนวณให้เลยพี่น้องเฮา เนาะ คำนวณ เอาประมาณ 3 งวด พี่น้องเฮากับบ่เอาหลาย เนาะ9บวก4 4บวก9ได้3นะ ได้3 3บวก6คงที่ได้9 9บวกไปอีก1แต้มได้0นะครับ นะนี่คือ10บน นะ10บน10บน อันนี้หน่วยบนมันจะเข้าหรือ จะหลุดเอาลองดู นะครับ8บวก4 4บวก8 8บวก4 4บวก8ได้2ได้2 2 2บวกไปอีก1แต้มนะครับ2บวกไปอีก1แต้ม ได้3นะครับ โอเคนะครับ เลขที่ออกก็คือ902นะครับ902นะ902นะครับพี่น้อง อ่ะงวดถัดไปนะครับ0บวก4 4บวก0 0บวก4 4บวก0ได้4ได้4นะครับ ได้4 0บวก4ได้4 4บวก6คงที่ได้0นะครับบวกไปอีก1แต้มได้1นะครับ อ่ะ ทีนี้เราเอา2บวก2บวก4นะครับ หลักหน่วยของ หลักหน่วย ก็คือเลข2นะครับ2มาบวกให้4ได้6นะ ได้6 6มาบวกอีก1แต้มได้7นะครับ เลขที่ออกก็คือ717นะ717นะครับ นี่คือ10บนนะ10บนบอกว่า10บนนี่10หลัก10บน นะ หลัก10บนนะครับ10บน นี่คือหน่วยบนนะครับ นะ10บน หน่วยบนนะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับถัดไปเลขที่ออกก็คือ717นะครับพี่น้องป้องปาย อ่ะ งวดวันที่17ที่ผ่านมา ออกไปที่717นะครับ นะ เดี๋ยวจะงงกันนะครับ โอเคนะครับ เข้าไปที่17นะ งวดวันที่20วันนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะลองดูกันพี่น้องเอ๋ยดู นะ ดูช่วยกัน นะครับ1บวก4ได้5 1บวก4ได้5 5มาบวกให้6 5บวก6คงที่นะครับ1บวก4ได้5 5บวก6คงที่ได้1 1บวกไป1แต้มได้2นะครับ โอเคนะครับนี่คือ10บนนะครับวันนี้10บนอยู่ตรงนี้นะครับ มา5มา1มา2นะครับ จะไปยังไงมาไง นะครับ7บวก4 4บวก7 7บวก4คงที่นะครับ ได้1 1บวกไปอีก1แต้มได้2นะครับ โอเคนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้เลยจับคู่ให้ เอาให้ดูกัน ก่อน เดี๋ยวผมจับคู่ให้ มันแล้วไปเลยนะครับพี่น้อง10บนมี5มี1มี2 10บนนะครับ10บนมี5มี1มี2นะ ลองดูกัน พี่น้องเอ๋ย จะมาเบิ้ลอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมจะมาจับคู่ให้ ผมจะมาจับคู่ให้เลย นะครับ จับคู่ให้ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ /5/67 นะครับ สองตัวบนแล้วกันเนาะ เอาสองตัวบนแล้วกัน เอางี้แล้วกัน10บน หน่วยบน10บนหน่วยบน ประกบคู่ นะจับคู่ให้เอาจับคู่ประมาณนั้นอ่ะ จับคู่ให้เลย จับคู่ จับคู่ นะครับจับคู่ให้เลย นะ จับคู่2ตัวบน20นะครับ 20/5/67 นะครับเอาผมจะจับคู่ให้ จะมีกี่ชุดก็ไม่รู้นะ ลองดูกัน ไม่แน่ไม่นอนนะ เอา51 52นะครับ51 52 11 12 แล้วก็ 11 12 22ด้วยเอา มี5ชุดนะครับมี5ชุดนะ51 52 112 เอ้ย11 22แล้วก็12ด้วย นะครับ51 52 11 22 51 52 11 22แล้วก็12นะครับมี5ชุดเท่านั้นเองนะครับวันนี้เอา ตัวเด่นจะไปตัวไหนก็ไม่รู้นะครับวันนี้ครับ นะแต่ที่แน่ๆนะครับชอบนี่นะ ถ้าผมชอบนะครับ ผมชอบไปที่52นะครับ52แล้วก็22เท่านั้นเอง นะครับ นะผมชอบเลข2วันนี้ นะ52 22 52เด่นเอาเด่นไปที่เลข5แล้วกัน เด่นไปที่ เลข5และเลข2นะ ชอบวันนี้นะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ลองดู ผมชอบนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ เลขวันนี้มีแค่5ชุดเองนะครับนะที่เด่นก็มี2ชุด52กับ22เท่านั้นเอง โอเคนะครับ10บนหน่วยบนนะครับจับคู่2ตัวบนนะครับ ลองดูครับพี่น้อง จะเข้าหรือจะหลุดนะครับลองดูกันก่อนนะครับพี่น้องเอ้ย นะ โอเคนะครับ มี5ชุดนะครับวันนี้นะครับ ถ้าชอบไปที่เลข1ก็จัดไปเลยไม่ว่ากันนะครับ นะถ้าใครชอบนะครับเลข1นะ51 11 22 12ก็จัดไปนะครับ อาจจะเข้าบนล่างก็ได้นะครับ นะ นี่คือ จับคู่2ตัวบนนะครับ10บนและหน่วยบนมาจับคู่กันนะครับ พี่น้อง ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ นะ จะมี10บนแล้วก็หน่วยบน นะมาประจับคู่ประกบคู่กันเลย โอเคนะครับ จะเข้า22หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่ะ ลองดูครับพี่น้อง นะ51 52 11 22นะครับ เลข5ชุดนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ขอบคุณครับ วันที่20นะครับ/5/67นะครับผมให้5ชุดก่อนนะครับแต่งวดที่แล้วผมให้ไปแล้ว6ชุดนะ6ชุดงวดที่แล้ว ไอ้ที่ว่าผมให้วัน ให้ก่อนผมให้ก่อน นะคลิปที่แล้วนะครับ เป็น6ชุดแต่นี่ก็5ชุดนะครับ อ่ะ มันจะคล้ายคลึงกันนะครับเลข2นะครับพี่น้อง ลองดูครับ ใน2สูตรคำนวณนะครับ มันจะคล้ายกันนะครับพี่น้องนะโอเคนะครับขอบคุณครับ